เวลา เจ็ดนาฬิกายี่สิบหกนาที สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จออกณอาคารเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาบรมราชินีนาถ โรงพยาบาลสัตว์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน ทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ เพื่อวางยาสลบสุนัขชื่อไดมอนด์พันธุ์ปักกิ่ง เพศผู้อายุ เจ็ด ปี เข้ารับการผ่าตัดถุงหุ้มอัณฑะและทำหมัน ร่วมกับทีมสัตวแพทย์ ศูนย์ศัลยกรรมและการผ่าตัดผ่านลำกล้อง เพื่อช่วยให้สุนัขไม่รู้สึกเจ็บปวดขณะรับการผ่าตัด ในการนี้ทรงให้ยานำสลบสุนัขผ่านทางหลอดเลือด และทรงใช้ยาดมสลบเพื่อคงภาวะการสลบตลอดระยะเวลาการผ่าตัด โดยทรงประเมินความปลอดภัยของสุนัขระหว่างการผ่าตัดให้มีประสิทธิภาพตามขั้นตอนและมาตรฐานทางสัตวแพทย์ โดยทรงมีความเชี่ยวชาญและมีพระปรีชาสามารถด้านวิสัญญีสัตวแพทย์เป็นอย่างยิ่ง ทั้งนี้ถุงหุ้มอัณฑะเป็นอวัยวะที่ไวต่อความรู้สึกในสัตว์ เมื่อพบแผลหรือความผิดปกติ สุนัขอาจมีพฤติกรรมเลียและแทะจนทำให้เกิดการอักเสบรุนแรงมากขึ้น และทำให้แผลหายได้ช้า สาเหตุอาจเกิดจากการระคายเคือง เช่น การตกค้างของแชมพูอาบน้ำ หรือการสัมผัสสารที่ระคายเคือง เช่น น้ำยาถูบ้าน น้ำยาล้างพื้น หรือนอนทับบริเวณที่มีความอับชื้น การรักษาด้วยการตัดถุงหุ้มอัณฑะจึงเป็นวิธีการหนึ่งที่สัตวแพทย์เลือกใช้ ถ้าพบว่าบริเวณถุงหุ้มอัณฑะมีการอักเสบ มีแผลเรื้อรัง หรือพบความผิดปกติ เช่น พบก้อนเนื้อบริเวณดังกล่าว อีกทั้งการผ่าตัดเอาอัณฑะออก เป็นการทำหมันสุนัขเพศผู้ที่มีประสิทธิภาพสูงสุด ที่นอกจากช่วยลดประชากรสุนัขแล้ว ยังช่วยลดพฤติกรรมทางเพศที่ไม่พึงประสงค์ เช่นการหนีออกจากบ้าน การปัสสาวะเรี่ยราด เพื่อกำหนดอาณาเขต การต่อสู้ก้าวร้าวกับสัตว์เพศผู้อื่นๆ ตลอดจนช่วยลดความผิดปกติของลูกอัณฑะ อัณฑะอักเสบ และความผิดปกติของต่อมลูกหมาก เช่น มะเร็งต่อมลูกหมาก และต่อมลูกหมากโต ดังนั้นเมื่อพบความผิดปกติบริเวณอัณฑะของสุนัข ควรรีบนำไปพบสัตวแพทย์ เพื่อทำการตรวจรักษา ซึ่งมีโอกาสกลับมาหายเป็นปกติ และช่วยให้สุนัขมีชีวิตยืนยาว เมื่อการผ่าตัดแล้วเสร็จ ทรงให้ยาปฏิชีวนะ และยาบรรเทาปวดแก่สุนัข เพื่อให้สุนัขลดความเจ็บปวด เมื่อฟื้นตัวจากการผ่าตัด และสามารถหายเป็นปกติได้อย่างรวดเร็ว